เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Hight Black Shop นะครับ ก็ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปนานมากจนแบบไม่ได้กลับมาทำคลิปเลยนะครับ พอดีว่าผมติดธุระเรื่องเรียนด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ทั้งธุระส่วนตัวอย่างเงี้ยก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวผ่านคอมนะครับ แต่ว่าผ่านคอมณปัจจุบันตัวในคลิปเนี่ย ตอนนี้โดนแบนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพวกตัวเนียนแทนนะครับ ตัวเนียนหมายถึงอะไรก็คือไม่ได้ยิงหน้าอกแล้วแดงขนาดนี้นะครับ แต่จะเป็นพวก fix scan นะครับ fix ก็คือแก้ไขนะครับ แก้ไขตัวปุ่มยิงนะครับทำให้ยิงง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ใช้งานได้ก็จะมีแต่แค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะทำแจกนะครับ ถามว่ามันโดนแบนหนักไหมก็ ถ้าเล่น ดี เอ็น เอส ที่ผมจะแจกในตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เล่นได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ แต่แค่ว่าต้องระวังกันนิดนึง เพราะว่าบางทีมันแบบชอบแบนย้อนนะครับ สอง วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยสามวันครั้งก็จะโดนแบนละ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนียนที่ผมขายอยู่ในร้านเนี่ยลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ทั้ง ไอ ดี หลักหรือว่า ไอ ดี รองนะครับ ก็ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่หายไปเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆเนาะ ก็ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนร้านผมกันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแจกเรื่อยๆอย่างนี้นะครับในทุกเอ่อทุกๆประมาณ สองสาม วันครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเรียนติดวิทยาลัยเยอะมากทั้งงานโปรเจกต์ทั้งอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับราคาเดี๋ยวผมจะปรับราคาลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดร้านใหม่แล้วก็เปิดประเดิมใหม่ด้วยนะครับ ของ เอ ดี ในคลิปเดี๋ยวผมจะทำแจกไว้ในให้อ่าให้ใน Discord นะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าลิงก์ด้านล่าง แล้วก็สามารถซื้อในหน้าเว็บได้เลยนะครับสำหรับไฟล์ผ่านคอมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในหน้าเว็บด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนอุดหนุนผมกันเยอะๆเนาะ อ่ะโอเค ส่วนเรื่องของสายฟรีนะครับก็ยังคงมีอยู่นะครับอ้อๆอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มี FIFA iOS เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือ FIFA Mobile นะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับในหน้าเว็บนะครับ ไม่ต้องซื้อแอปลงหรือว่าอะไรเลยนะ สามารถเล่นในมือถือได้ตามปกติเลยนะครับ อืมผมจะพูดอะไรอีกอะนอกจากคำว่าขอโทษ เพราะว่าไม่ได้มาแจกนานมากเลย ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe เหมือนเดิมด้วยครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ